ถ้าพูดถึงกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่กำลังมาแรงสุดๆในช่วงนี้คงหนีไม่พ้นการเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างแน่นอน โดยสเก็ตบอร์ดนี้เป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีมที่ได้รับความนิยมมายาวนานตั้งแต่ปี 1950 แล้ว และในปัจจุบันกีฬาสเก็ตบอร์ดก็มีการขยายรูปแบบการเล่นมากขึ้น ทำให้เกิดสเก็ตบอร์ดรูปแบบต่างๆที่รองรับสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสตรีทสเก็ต เซิร์ฟสเก็ต ลองบอร์ดหรือ cruiser นอกจากนี้สเก็ตบอร์ดยังไม่ได้เป็นแค่กีฬาเท่านั้น แต่ยังเป็นเหมือนเทรนด์แฟชั่นไปในตัวอีกด้วย สเก็ตบอร์ดนั้นมีส่วนประกอบหลายอย่างและส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เพราะมีผลต่อการเล่นอย่างมากนั่นก็คือทรัคสเก็ตบอร์ดซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยควบคุมการทรงตัวและการเคลื่อนที่ของสเก็ตบอร์ดให้แผ่นเข้าโค้งง่ายไหลลื่นเล่นสนุกยิ่งขึ้นในวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกทรัคสเก็ตบอร์ดพร้อมจัดเต็มกับ 10 อันดับทรัคสเก็ตบอร์ดยอดนิยมเพื่อให้ทุกคนพร้อมสำหรับการอัปเกรดสเก็ตบอร์ดของตัวเองค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น Pro Die casting 78 ASTRIKATE สำหรับคนที่เล่นลองบอร์ดและกำลังมองหาอุปกรณ์ชุดใหม่สำหรับเปลี่ยนให้สเก็ตบอร์ดแสนรักของตัวเอง ทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น Pro Die casting 78A น่าจะเป็นคำตอบที่เหมาะสมเพราะเป็นชุดทรัคสเก็ตบอร์ดที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทรัคล้อลูกปืนแผ่นยึดและอุปกรณ์ในการประกอบลูกปืนลื่นพอเหมาะให้แผ่นไหลได้ดีด้วยขนาดแกน 10 นิ้วเหมาะกับลองบอร์ดขนาด 20-30 เซนติเมตรด้วยอุปกรณ์ที่ครบถ้วนพร้อมสำหรับการเล่นทำให้ไม่ต้องหาซื้ออุปกรณ์แยกเพื่อมาประกอบเอง ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น MAG LIGHT Tensor สำหรับสายสตรีทสเก็ตน่าจะพอคุ้นหูกับยี่ห้อ TENSOR กันมาบ้างโดยเฉพาะทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น MAG LIGHT รุ่นนี้ที่มีน้ำหนักเบาเพราะเป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอยมีน้ำหนักเพียงแค่ 765 กรัมและตรงส่วนแกนทรัคก็มีน้ำหนักเพียง 467-647 กรัมเท่านั้นทำให้ทรัคเบาแผ่นไหลง่ายนอกจากนี้ทรัครุ่นนี้ยังมีความพิเศษคือการประกอบส่วน kingpin ที่ต่ำกว่ารุ่นอื่นและมีการใช้ bushing interlocking ทำให้การควบคุมแผ่นดีขึ้นแผ่นตอบสนองต่อการเล่นได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น Spring CN No Brand สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนสายมาลองเล่นเซิร์ฟสเก็ตกีฬาสุดฮิตในช่วงนี้สามารถเปลี่ยนแค่ทรัคก็เล่นได้เลย โดยทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น Spring CN เป็นองค์เดียวกับแบรนด์สไลด์แบรนด์ดังสำหรับเซิร์ฟสเก็ตโดยชุดทรัคหน้าเป็นระบบ spring system และทรัคชุดหลังเป็นระบบ bushing system ทำให้ปั๊มแผ่นได้ง่ายขึ้นมาพร้อมทรัคและอุปกรณ์ครบชุดพร้อมสำหรับติดตั้งไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองทรัคขนาด 6 มิลลิเมตรสำหรับทรัคชุดหน้าและขนาด 3 มิลลิเมตรสำหรับทรัคชุดหลังน็อตล็อกล้อแบบ speed ring และชุดน็อตยึดทรัคสำหรับส่วนหน้าและหลัง ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น Surfskate CX4 V0.2 No Brand สายเซิร์ฟสเก็ตคงไม่มีใครไม่รู้จักทรัครุ่น CX เพราะเป็นทรัคที่ได้รับความนิยมในการเล่นสูง เนื่องจากเป็นทรัคแบบ bushing ลูกยาง ที่ช่วยสร้างแรงดีดเวลาโยกตัวหรือเลี้ยวได้ดี โดยทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น CX4 V0.2 ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ให้คุณสมบัติในการให้แรงดีดคืนไว ตอบสนองทันใจโดยต้องบอกว่าทรัค CX4 เป็นทรัคที่เหมาะกับผู้ที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตเป็นและคล่องตัวแล้วในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบในการเล่นท่าแบบ snap สนุกสนุกหรือเล่นท่าประยุกต์แบบเซิร์ฟสเก็ตรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น PROD Gold Eagle Venture ทรัคสเก็ตบอร์ดแบรนด์ Venture เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับในหมู่ผู้เล่นสตรีทสเก็ตว่าเป็นทรัคที่มีความทนทาน ลูกยางดีและที่สำคัญคือมีราคาที่ไม่สูง โดยรุ่น PROD Gold Eagle มีคุณสมบัติในเรื่องความเบาที่เพิ่มเข้ามา เพราะว่าใช้เหล็กไทเทเนียมในส่วนแกนกลางของทรัคทำให้เวลาเล่นจะได้วงเลี้ยวที่แคบ เล่นได้สนุกไม่ว่าจะสายเล่นท่าหรือสายเล่นกับอุปกรณ์ ทั้งยังมาพร้อมสีทองบนเหล็กขัดเงา มีความเรียบสวยดูหรูในชุดทรัคยังมีน็อตและแผ่นยึดแบบครบชุดพร้อมประกอบเล่นได้เลย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือทรัคสเก็ตบอร์ด BD Skate Company แบรนด์ BD Skate Company จากสเปนที่ก่อตั้งโดยโปรสเก็ตตัวจริงเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพทรัคจึงเป็นที่ยอมรับจากหมู่ชาวสตรีทสเก็ตทั่วโลก โดยทรัครุ่นนี้มีความพิเศษตรงที่น็อตแกนทรัคใช้ hollow kingpin ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพอยู่แล้ว เพราะช่วยให้วงเลี้ยวดีแผ่นไหลไปได้ไกลมากขึ้นสามารถเล่นได้สนุกมากขึ้นทั้งการเล่นท่าหรือจะเล่นกับอุปกรณ์โดยเฉพาะการเล่นบอร์ดสไลด์ที่จะได้ความลื่นมากขึ้นที่สำคัญราคาไม่สูงถูกใจสายสตรีทอย่างแน่นอน ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น Fury OXELO สำหรับสายสตรีทสเก็ตต้องคุ้นเคยกับแบรนด์ OXELO อย่างแน่นอนเพราะเป็นแบรนด์เริ่มต้นที่หาซื้อของได้ง่าย โดยทรัครุ่น Fury มีน้ำหนักเพียง 334 กรัมต่อแกนล้อเท่านั้นทำให้แผ่นเบาบอร์ดไหลไถสนุกส่วนแกนทรัคเป็นอลูมิเนียมหล่อร้อนทำให้มีความทนทานลื่นไหลได้ราบเรียบด้านลูกยางทำมาจากโพลียูรีเทนที่มีความแข็งแรงรองรับการเลี้ยวแบบ snap ได้ดีสามารถเล่นได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเล่นสายไถสายสตรีทสายอุปกรณ์หรือสาย snap ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น FORGED Hollow State Side Independent ทรัคตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Independent ที่พัฒนามาจากรุ่น State Side ที่ทำให้เบากว่าเดิมถึง 10% โดยรุ่นนี้พิเศษด้วยแกนกลาง Excel ที่ใช้เหล็กไทเทเนียมในการผลิต มีคุณสมบัติขึ้นชื่อในด้านความเบาและทนทาน ส่วนน็อตแกนทรัคใช้ Kingpin Hollow ที่เพิ่มความเบาให้กับทรัคไปอีก ฐานของตัวทรัครุ่นนี้ใช้เหล็ก Forged ซึ่งมีความเบามากทำให้วัสดุโดยรวมของทรัครุ่นนี้จึงมีความเบาและทนทาน เพราะรวมแต่วัสดุคุณภาพสำหรับทรัคสเก็ตบอร์ดเหมาะกับผู้เล่นสตรีทสเก็ตทุกรูปแบบ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น CSX Raw Deep แบรนด์ Deep เป็นแบรนด์สเก็ตบอร์ดที่ได้รับความนิยมในหมู่นักสเก็ตอยู่แล้ว และทรัครุ่น CSX ก็ถือเป็นทรัครุ่นยอดนิยมของแบรนด์นี้เลยทีเดียว โดยเป็นทรัครุ่นมาตรฐานที่นำเทคโนโลยี Deep True Turn Geometry มาใช้ในการทำรูปทรงช่วยให้แผ่นมีการทรงตัวดีขึ้นแกนน็อตทรัคใช้เกรด 8 steel kingpin ทำให้มีความไหลในระดับพอเหมาะมีการใช้ chromoly ในส่วนแกนช่วยให้แกนล้อไม่ลื่นเกินไปมีความแข็งแรงทนทานสูงเหมาะกับสายสตรีทที่ชอบเล่นท่าและเล่นบนอุปกรณ์ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือทรัคสเก็ตบอร์ดรุ่น Stateside Independent แบรนด์ Independent เป็นแบรนด์ที่ติดอันดับแบรนด์ในใจของผู้เล่นสตรีทสเก็ตทั่วโลก และทรัครุ่น Stateside ก็เป็นทรัครุ่นยอดนิยมที่สุดของแบรนด์นี้ เพราะรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องการติดตั้งส่วน bushing ของทรัคอยู่ในสัดส่วนที่พอดีกับทรัคทำให้การเข้าโค้งที่นิ่มนวลนุ่มลื่นการทรงตัวบนแผ่นมั่นคงไม่โคลงเคลงนอกจากนี้ยังมีความทนทานสามารถเล่นท่าที่มีความยากได้สนุกยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการเล่นบนอุปกรณ์อย่างแรมหรือเหล็กก็ไม่ต้องกลัวว่าทรัคจะพังได้ง่ายๆ เป็นทรัคที่มีความคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไป คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด